น่ารักอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อจุนจุน อายุ6 ขวบ S03 ค่ะ
มีบอกเบอร์ด้วยอ่ะ
เก่งจังเล ย
ตอนนี้อยู่ชั้นอะไรครับ
ป.1 ค่ะ
อุ้ยขึ้น
ขึ้นป .1 แล้ว
ป .1 แล้วนะ
มาครั้งแรกเนี่ยเขามีท่าพร้อมค่ะคือท่านี้ วันนี้พี่โก้จะดีไซน์ท่าพร้อมค่ะให้น้องจุนจุน
ท่าไหนดีคะ
ถ้าทุกคนถามคณะกรรมการถามน้องจุนจุนพร้อมไหมคะจุนจุนต้องบอกว่าพร้อมค่ะ
นอกจากมือที่ไปแล้วคือพร้อมค่ะ ด้วยนะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอ้จบเลย
โอ้ยน่ารัก
นางฟ้าของพี่
แล้ววันนี้ล่ะลูกความฝันของหนูอยากได้อะไรคะ
อยากได้จิ๊กซอว์ รูปพี่ซุปทีมงานแล้วก็กรรมการค่ะ
เฮ้ย จิ๊กซอว์เหรอ
นี่เป็นเด็กคนแรกเลยนะที่
ทำไมล่ะลูก
เพราะว่าหนูชอบต่อจิ๊กซอว์ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ทำไมไม่เอารูปบรรยากาศภูเขาหรือว่าปราสาทมาเอาพวกเราทำไมคะ
หนูคิดดีๆนะลูก
จะได้เอาไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
มัน
โอ้ย น่ารักจังแล้วต้องมีจุนจุนอยู่ในนั้นด้วยนะ
ค่ะ
มีจุนๆด้วยดิได้ป่ะ
ดีไหมคะ ต้องมีจุนจุนด้วย
ครับ
โอเค
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ไม่ลืม
โอ้ยความจำเขาดีอ่ะ
ชอบอ่ะ
โอเคถ้าหนูพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ <laughs>
ค่ะ
สวัสดีลูกจุนจุน สวัสดีครับ S03 น้องจุนจุนครับ ถามจริง ๆ ลูกพอออกรายการไปแล้วเนี่ย ใครเจอหนูก็จะต้องมาถามนู่นถามนี่เรื่องคณิตศาสตร์คิดเร็วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แล้วบางทีหนูอึดอัดไหมหรือว่าหนูสนุกทุกครั้ง
สนุกทุกครั้งค่ะ
โอเค รักจุนจุนนะครับโหวตให้จุนจุนของเราเป็น1ใน 10 สุดยอดอัจฉริยะพันจิ๋วพิมพ์ S03 ส่งมาได้ที่ 4838223 เชียร์จุนจุนครับ วันนี้ความสามารถจุนจุนพัฒนาขึ้นไปอีกครับ
ครับ
กับโจทย์ที่พี่ๆทีมงานจะขอท้าทายจุนจุนแต่ก่อนอื่น ช่วยกรรมการของเราหน่อยนะครับขอเครื่องคิดเลขครับ อุปกรณ์ขึ้นมาเลยครับมาเลยครับมา
ใครอยากได้ใครใจไปอยากได้อ๋อเหรอเอาไว้นะ
เอาเถอะเอาไว้เถอะ
ขอบพระคุณค่ะ
ทางคณะกรรมการครับเดี๋ยวจะหาว่ารายการชอบตั้งโจทย์ให้เด็กยากๆเดี๋ยวผมให้จุนจุนเลือก จุนจุนเลือกโจทย์นะลูกนะ ที่เราจะท้าทายหนู 1. โยนเปตองโดนไข่ปลาแซลมอน 2. เตะบอลชนคาน 3.
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
เร็วเล
ตอบอย่างไม่นั่นเลยอ่ะ
ย
โจทย์แรกขอท้าทายด้วยโจทย์เกม 24 ครับ เกม 24 คือท่านคณะกรรมการบอกตัวเลขมา 4 ตัว จุนจุนต้องทำยังไงก็ได้บวกลบคูณหารให้ได้ผลลัพธ์เท่ากับ
ค่ะ
24 เช่น 6 6 6 6 ก็เอามาบวกกันก็ได้
ได้แล้วค่ะ
โอ้โห
ยังไม่ได้ถาม
ทำยังไงคะ
6คูณ6ได้36ค่ะ6บวก6ได้12ค่ะ36ลบ12เท่ากับ24ค่ะ
โอ้
ผมสารภาพเลยนะ
ของเรา
วิธีของผมอะเอา6มาบวกกัน
ใช่
ครับของเขาเอา6ไปคูณกันก่อนแล้วเอา6มาบวกกันแล้วค่อยลบ เขาไม่ได้ข่มเราอยู่ใช่ไหม เข้าใจนะลูก เดี๋ยวท่านกรรมการจะให้โจทย์นะลูกนะหนูต้องใช้บอร์ดเขียนบ้างบางข้อใช่ไหมลูกท่านคณะกรรมการครับท่านผู้ชมครับ สนุกไปพร้อมกันนะครับใครจะให้โจทย์เป็นคนแรกครับ
เดี๋ยวคุณใช้คำว่าอะไรนะสนุกไปพร้อมกัน
ครับ
ผมบอกคำเดียวว่าพวกผมเครียดนะครับผม
พร้อมนะครับ
โอเคพร้อมนะคะลูก
พร้อมครับ
7428ค่ะ
7428ลูก
7428นี่
ได้แล้วค่ะ
ได้เลยยังไงลูก
7คูณ4ได้28ค่ะ
ครับ
8หาร2ได้4ค่ะ 28ลบ4ได้ 24
ครับ โอ้โห ต่อเลยครับ
ไปคุณหอย
7895
7895ลูก
ได้แล้วค่ะ
อุ้ย
เร็วมาก
เร็วมาก
ได้อะไรอ่ะ
ไวไป
9ลบ7ได้2ค่ะ5 ลบ2ได้3ค่ะ3คูณ8ได้ 24
ครับ โอ
โอ้
โหป.1
9218ค่ะ
9218ลูก
ได้แล้วค่ะ
คุณพระ เร็วเหลือเกินลูก
ยังไงลูก
3บวก1ได้3ค่ะ9 หาร3ได้3ค่ะ3คูณ8ได้ 24
ครับ โอ้ย
ครับ
ต่อเลยครับพี่โก้ครับ
เร็วมาก
ฮ่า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 
5 5 5 5 4 ตัว
ได้แล้วค่ะ
เฮ้ย
ฮะ
5คูณ5ได้25ค่ะ 5หาร5ได้1ค่ะ25ลบ1
ครับ
ไอ้ยา
ได้ 24ค่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวแค่2 วิมันคูณกับหารมายังไงวะน่ะ
พี่ครับมีกรรมการคนหนึ่งคิดโจทย์ไม่ทันครับ
จะพยายามเอาโจทย์ยากๆ
ครับเอาพี่หอยข้ามไปก่อนก็ได้เอาครูง้อครับเอาได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วเอาไป
ครับครับ
9654
ได้แล้วค่ะ
อุ้ย
9บวก5ได้14ค่ะ14บวก4ได้18ค่ะ18บวก6ได้24
ท่านผู้ชมและท่านคณะกรรมการครับโจทย์ของเราคือการ บวกเลขทศนิยม1ตำแหน่งครับ
เฮ้ย ยาก
เช่น 7.5 4.3 6.9 8.2 บวกกัน 20 ชุดครับ
โอ้ยยากมาก
จุนจุนพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
อันนี้เป็นความสุขของกรรมการครับ
ครับผม
เห็นเด็กน่ารัก
ชอบชอบ
ถ้าพร้อมแล้ว โจทย์มาครับ
3.9 บวก 9.2 บวก 6.9 บวก 7.2 บวก 8.1 บวก 2.5 บวก 4.8 บวก 2.7 บวก 9.9 บวก 1.2 เท่ากับ
56.4 ค่ะ
56.4 พี่หอยครับน้องคิดถูกไหมครับพี่ได้เท่าไหร่ครับ
ผิด
ใครผิดครับ
ผมไม่รู้ยังไม่เฉลยแต่พี่ว่าน้องผิดเพราะพี่ได้ 32.7
หนูตอบว่า
56.4 ค่ะ
คำตอบอยู่ที่ครูง้อครับครูง้อเฉลยครับ
56.4จ้ะ
โอ้โห
โห
พี่โก้อีกสักโจทย์ไหม
ได้ครับ 3.5 บวก 2.8 บวก 3.1 บวก 9.5 บวก 6.2 บวก 8.3 บวก 3.4 บวก 5.2 บวก 6.9 บวก 8.2 บวก 1.8 บวก 3.2 บวก 6.5 บวก 8.0 บวก 9.2 บวก 2.6 บวก 5.8 บวก 8.1 บวก 1.9 บวก 9.3
113.5 ค่ะ
ไม่รู้ว่าใครผิดบวก
นะฮะ เดี๋ยวก่อนนะครับพอดีว่าพี่โก้ตอบว่า 115.3 แต่น้องตอบว่า 113.5
ไม่อันนี้หนูคิดมานานแล้วหนูคิดตั้งแต่แรกที่หนูเขียน
นี่เราเป็นคนคิดโจทย์นะ
ใช่หนูคิดไว้แล้วหนูก็นั่งบวกไว้
แล้วทำไมเราไม่ตรงกับเด็กแสดงว่าเด็กคิดผิด
ก็ไม่ น่าจะแหละ
ครูเขาได้
ของครูได้อะไรครับ
113.5 เท่ากับน้องจุนจุน
อ่ะ
113.5
พี่ก็คิดดิพี่ลองคิดดูดิ
คุณซุป
คุณหอยได้เท่าไหร่
ลืมใครไปคนหนึ่งหรือเปล่า
คุณซุปถึงกับตัด
ขอโทษ
ทำไมผมอยู่นอกสายตาคุณมากหรือไง
เขาเลยเหรอ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เหมือนไม่สนใจเลยว่าผมเนี่ยฮะ
พี่ 3 4 3 2พี่หอยครับ
ไม่ต้อง5 4 3 2เลยคุณไม่สนใจผม
พี่หอย
อะไรคุณไม่ต้องสนใจผม
จุนจุนเท่าไหร่ลูก
ผม กดไปถึง 237.3
113.5 ค่ะ
113.5 ถูกต้องครับ ทางคณะกรรมการครับรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
คือจริงๆไอ้ศาสตร์พวกนี้มันเป็นเรื่องของการฝึกฝนนะ
ใช่ใช่
มันเป็น skill คือทำซ้ำๆเนี่ยมันก็จะพัฒนาไปได้เร็วขึ้นอันนี้เราจะเห็นเลยว่ามันผ่านการฝึกซ้ำๆอ่ะจากเขาเพราะเขาชอบมันนะเพราะเขาสนุกกับมันมีความรักในสิ่งที่ตัวเองทำก็เลยยิ่งพัฒนาไปได้เร็วมากขึ้นเก็บไว้นะลูกนะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราทั้ง3คนเห็นว่าน้องจุนจุนนั้น เก่งขึ้นค่ะ
เก่งขึ้น
ขอบคุณค่ะ
จุนจุนลูกเหรียญซูเปอร์เทนเหรียญนี้ทำขึ้นพิเศษเพื่อเด็กคนหนึ่งซึ่งรักในคณิตศาสตร์แล้วก็ทำสิ่งนี้ด้วยความสุขทุกครั้งที่มาซูเปอร์เทนลูก คุณสมบัตินี้แหละลูกจะทำให้หนูทำอะไรก็ประสบความสำเร็จถ้าหนูรักในสิ่งที่หนูทำ เหรียญนี้มอบให้กับจุนจุนลูก
ค่ะ
พี่ซุปแจ้งเรื่องความใฝ่ฝันจุนจุนไปที่พี่ๆบริษัทปตท.จำกัดมหาชนแล้วพี่ๆปตท.บอกว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยเดี๋ยวจะทำจิ๊กซอว์รุ่นพิเศษสำหรับจุนจุนครับเชิญพี่ๆขึ้นมาบนเวทีซูเปอร์เทนเชิญกรรมการมาถ่ายรูปด้วยแล้วก็สั่งทำจิ๊กซอว์ให้เป็นพิเศษสำหรับจุนจุน และก็มีทุนการศึกษาเพิ่มเติมให้ด้วยรวมวันนี้นะครับมอบให้น้องจุนจุนจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชนมูลค่า 30,000 บาท ท่านผู้ชมครับรักจุนจุนนะครับโหวตให้จุนจุนของเราเป็น1ใน10สุดยอดอัจฉริยะพันจิ๋วพิมพ์ S03 ส่งมาได้ที่ 4838223 เชียร์จุนจุนครับ ท่านกรรมการครับช่วยกันครับเรามาถ่ายรูปกับจุนจุนนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่เชิญครับมาจุนจุนคุณพ่อคุณแม่มาด้วยลูกคุณพ่อคุณแม่ตรงนี้เลยครับเชิญครับเชิญครับ
พ่อแม่สวัสดีครับเชิญนะครับ
เชิญตรงนี้เลยครับเชิญตรงนี้เลยครับ
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มันจะยาวแสนไกลจะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเราจะถึง